พระอาจารย์ชอบฐานสโม มีอะไรอะไรพิเศษในตัวท่าน เป็นที่รู้กันอยู่ในหมู่พวก ท่านมักรู้ว่าใครคิดอะไร เมื่อท่านทักเข้า ผู้นั้นก็อายท่าน พระเณรที่ชอบนึกถึงอะไรอะไรพิเรนหรือวิตถาร พอเห็นพระอาจารย์ชอบก็กลัวไม่กล้าสู้หน้า กลัวท่านจะทักเอาว่ากำลังคิดอะไร และอีกเรื่องหนึ่งนั้น พระอาจารย์ชอบ มีวาสนาบารมีทางติดต่อกับผีสางเทวดา แม้แต่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ ในบางครั้งเมื่อมีเรื่องสำคัญต้องติดต่อกับเทพเจ้าชั้นสูง ก็ยังต้องบอกพระอาจารย์ชอบให้ช่วยติดต่อให้ อันนี้เป็นวาสนาบารมีแต่ปางก่อน ที่สร้างสมมาไม่เหมือนกัน แต่ละบุคคลย่อมจะมีความเก่งไปคนละอย่าง ทีนี้มากล่าวถึงหลวงปู่ชอบกันต่อไป ท่านระลึกชาติได้หลายชาติ บางชาติเป็นมนุษย์ บางชาติเป็นสัตว์ ชาติสุดท้ายเป็นเก้งถูกพรานยิงตายใกล้บ้านโคกมน อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ดังนั้นในชาตินี้ท่านจึงได้ไปสร้างกุฏิครอบจอมปลวกตรงที่อีเก้งตาย ครั้งหนึ่ง สมัยหลวงปู่ชอบบำเพ็ญเพียรอยู่วัดป่าแห่งหนึ่ง ท่านพบว่าตอนเช้าๆจะมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง มาถวายจังหันเสมอ เขาจะกลับไปพร้อมญาติโยมชาวบ้าน แต่แปลกตรงที่เวลามาถวายจังหัน เขาจะแยกนั่งคนเดียวอยู่ห่างๆจากชาวบ้าน หลวงปู่ชอบรู้สึกสงสัยจึงได้แอบถามชาวบ้านดูว่า ชายหนุ่มผู้นั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ชาวบ้านตอบว่า ไม่ใช่คนในหมู่บ้านตำบลนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นก็มาถวายจังหันอีก และแยกนั่งห่างๆจากญาติโยมชาวบ้าน เมื่อพระเณรฉันข้าวเสร็จ แล้วชาวบ้านก็กราบลาทยอยกันกลับบ้าน ชายหนุ่มผู้นั้นก็กลับ หลวงปู่ชอบจึงแอบสะกดรอยตามไปห่างๆ ก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เพราะชายหนุ่มผู้นั้นได้เดินลงไปในสระน้ำเก่าแก่ในบริเวณวัดป่านั่นเอง เมื่อลงไปจนจมน้ำมิดหายไปแล้ว ท่านก็เฝ้าดูอยู่นาน ก็ไม่เห็นโผล่ขึ้นมา จึงกลับกุฏิ เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มผู้นั้นมาถวายจังหันอีก เมื่อถึงตอนกราบลากลับ หลวงปู่ชอบได้เรียกไว้ถามไถ่เอาความว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าไข่ บ้านอยู่ที่ไหน เมื่อวานนี้ลงไปในสระน้ำแล้วไม่โผล่ขึ้นมาเลย เป็นผีหรือคน ชายหนุ่มลึกลับผู้นั้นได้สารภาพว่าไม่ใช่มนุษย์ เขาเป็นโอปาปาติกะ พญานาคอยู่ในสระน้ำแห่งนั้น มีความเคารพนับถือในศิลาจารวัตรของพระป่าที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย จึงได้แปลงร่างเป็นมนุษย์มาตักบาตรทุกเช้า หลวงปู่ชอบพอใจในศรัทธาของพญานาคมาก ได้โมทนาสาธุให้ศีลให้พร ขอให้พญานาคเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนา เกิดชาติหน้าขอให้ได้เป็นมนุษย์ ได้บรรพชาอุปสมบทบำเพ็ญเพียรบรรลุมรรคผลนิพพาน พญานาคพอใจมากได้กราบลาไป ตั้งแต่วันนั้นไม่ได้มาอีกเลย คงเกรงชาวบ้านจะรู้ความลับของตน แล้วมารบกวนในภายหลังก็เป็นได้ หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่หลุย เป็นพระสหธรรมิกที่รักใคร่นับถือกันมาก มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ หลวงปู่หลุยจำพรรษาอยู่ที่วัดปากถ้ำ จังหวัดเลย ท่านได้เล่าให้ญาติโยมฟังว่า ที่ถ้ำอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย มีพญานาค มีช่องหรือรูทางขึ้นลงของพญานาคอยู่ในถ้ำ เป็นช่องขนาดตัวคนสามารถคลานลงไปได้ วันดีคืนดีจะส่งเสียงร้องดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนเสียงฟ้าร้อง เคยมีคนใจคอกล้าหาญไม่กลัวตาย เอาเชือกผูกเอวคลานลงไปในรูพญานาค รูนั้นลึก ลงไปจนทะลุออกแม่น้ำ เมื่อทดลองเอาผลส้มกลิ้งลงไปส้มนั้นกลิ้งลงไปถึงแม่น้ำ หลวงปู่ชอบฐานสโมมีประสบการณ์ได้เกี่ยวข้องกับพญานาคหลายครั้ง สมัยเมื่อศิษยานุศิษย์นิมนต์ท่าน ไปโปรดญาติโยมที่สหรัฐอเมริกา ตอนที่ญาติโยมพาท่านไปชมน้ำตกแห่งหนึ่ง ท่านเล่าว่าพญานาคในน้ำตกแห่งนั้น ได้แปลงกายเป็นมนุษย์ขึ้นมานมัสการท่าน ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชอบเดินธุดงค์อยู่แถวแม่น้ำจังหวัดเลย แม่น้ำนี้ไหลออกทางแม่น้ำโขง ท่านอยากจะข้ามแม่น้ำโขงไปธุดงค์ทางฝั่งประเทศลาว แต่ไม่มีเรือนั่งข้ามไป ดังนั้นเมื่อกลางกฎพักแรมที่ริมฝั่งแม่น้ำในคืนนั้น ขณะนั่งเจริญภาวนา ก็เกิดนิมิตภาพชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามานั่งกราบ3 ครั้ง แล้วพูดว่า ได้ทราบว่าพระคุณเจ้าจะข้ามไปแสวงวิเวกทางฝั่งลาว พวกข้าพเจ้ารู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง อยากจะขอนิมนต์พระคุณเจ้าข้ามไปฝั่งนู้น โปรดสัตว์ผู้ยากให้พ้นจากความหลงโมหะอวิชชาด้วยเถิด ในนิมิตสมาธินั้น หลวงปู่ชอบได้รับนิมนต์ด้วยอาการสงบ คือยิ้มรับโดยไม่พูดอะไร อันเป็นอากัปกิริยาสำรวม ตนของพระสงฆ์ เรียกว่ามีสมณะสารูป ครั้งรุ่งเช้าหลวงปู่ชอบไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน และกลับมาฉันข้าวแล้ว ท่านก็เก็บกดเครื่องบริขารธุดงค์ออกเดินทางเลียบมาตามริมฝั่งแม่น้ำ ใกล้ๆกับแม่น้ำโขง มองออกไปในลำน้ำมีแต่ความว่างเปล่าเงียบสงบ สายลมพัดปลิวหวิวดูวังเวง ไม่เห็นมีวี่แววสิ่งมีชีวิตใดๆเลย แต่แล้วในพริบตานั้นอยู่ๆก็เห็นเรือลำน้อยพุ่งออกจากฝั่งตรงข้ามมา คนเรือพายวาดหัวเรือตัดกระแสน้ำเข้ามาหาอย่างจงใจ เมื่อพายเข้ามาถึงตลิ่งแล้ว คนพายเรือได้ร้องขึ้นว่า นิมนต์ลงเรือเถิดพระคุณเจ้า หลวงปู่ชอบได้ถามว่า จะไปทางไหนกันเล่าโยม ชายคนนั้นตอบว่า ข้าน้อยจะไปฝั่งลาว ยินดีรับหลวงพ่อไปฝั่งนู้น หลวงปู่ชอบจึงลงไปในเรือน้อยลำนั้น คนเรือมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความเคารพนอบน้อมอย่างน่าสังเกต เขาวาดหัวเรือออกจากตลิ่งอย่างคล่องแคล่วชำนาญ พาเรือตัดออกกลางลำน้ำเข้าสู่ลำน้ำโขงอันกว้างใหญ่ มุ่งหน้าเข้าสู่ฝั่งประเทศลาว เมื่อเรือเข้าถึงหาดทรายฝั่งลาวแล้ว หลวงปู่ชอบก็ประคองถุงบาตรและกดลงจากเรือ พอเหยียบหาดทรายได้ถนัด ยืนมั่นคงดีแล้ว ก็หันกลับมาจะขอบใจให้พรเจ้าของเรือ แต่ก็ต้องประหลาดใจเรือลำน้อยนั้นหายไปเสียแล้ว ท่านมองไปทั่วลำน้ำโขง มีแต่ความเวิ้งว้างสงบเงียบ กระแสลมพัดปลิวเป็นระยะ ทำให้รู้สึกวังเวงใจ แต่ในทันใดนั้นก็เห็นจระเข้ตัวหนึ่ง ลอยฟ่อขึ้นเหนือผิวน้ำโขง หันหัวอันใหญ่โตของมันมามองหลวงปู่ชอบ ในตาแป๋ว ท่านจึงกำหนดจิตเป็นสมาธิ ส่งกระแสพลังจิตไปยังจระเข้ลึกลับตัวนั้น เป็นเชิงทักทายถามไถ่ พันก็รู้ว่าจระเข้ยักษ์นั้น เป็นพญานาค แปลงร่างเป็นจระเข้ และเป็นผู้แปลงร่างเป็นเรือ คนพายเรือพาท่านข้ามน้ำมาส่งฝั่งลาวนั่นเอง แต่เพื่อความแน่ใจท่านจึงลองทดลองเดินไปบนหาดทรายกว้างที่ทอดตัวเข้าสู่หาดลิ่วสูง พอเดินไกลมาพอสมควรแล้วจึงได้หันไปมองอีกครั้ง ก็ยังเห็นจระเข้ตัวใหญ่ตัวนั้นลอยฟ่อเหมือนท่อนสูงมองท่านอยู่อย่างอาลัยอาวรณ์ ท่านจึงกำหนดจิตแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้แล้วพูดออกมาว่า เอาละ เราขอบใจที่ช่วยเป็นภาระให้เราข้ามมายังฝั่งนี้ได้เรียบร้อย เราจะเดินทางต่อไปท่านอย่าเป็นห่วงเลย เมื่อหลวงปู่ชอบกล่าวจบ จระเข้ลึกลับตัวนั้นก็แสดงอาการชูหัวขึ้นสูง3 ครั้ง แสดงความคารวะ แล้วหมุนตัวจมวูบหายไปในลำน้ำโขง เป็นที่น่าพิศวงยิ่งนัก ครูบาอาจารย์หลายรูปที่เป็นศิษย์หลวงปู่มั่น มีประสบการณ์ได้เห็นพญานาค เช่นหลวงปู่ตือ วัดป่าอรัญวิเวก บ้านค่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม หลวงปู่จาม วัดวิเวกวัฒนาราม อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่บาน วัดสันติธรรม ริมฝั่งแม่น้ำศรีสงคราม บ้านโพนก่อท่า ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม พระอาจารย์บุญเพ่ง วัดป่าหนองแสงวนาราม อำเภอนาว้า จังหวัดนครพนม หลวงปู่ชอบฐานสโม กล่าวให้ศิษย์ทั้งหลายฟังเป็นทำนองสรุปอย่างกว้างๆว่า การเห็นพญานาคนั้น แต่ละบุคคลจะเห็นไม่เหมือนกันเสมอไป บางคนเห็นด้วยสายตาปกติธรรมดาของคนเรา แต่บางคนเห็นพญานาคแต่ในนิมิตสมาธิขณะนั่งเจริญภาวนาเท่านั้น ไม่เคยเห็นด้วยตาเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับบุพภาวาสนาบารมีที่สร้างมาต่างกัน หลวงปู่ชอบพูดว่า เราเคยเห็นพญานาคเหมือนรูปเขียนที่ผนังโบสถ์นั่นแหละ พญานาคมี3 งอนบ้าง มี4 งอนบ้าง มี7 งอนบ้าง พญานาคมาด้วยกันทั้งตัวผู้ตัวเมียก็เคยเห็น มีงอนแดง มีแผงคอเหมือนม้า ลำตัวใหญ่ยาว เกล็ดสีดำมันเลื่อม บางครั้งพญานาคก็มาแบบมนุษย์ ทรงเครื่องแบบกษัตริย์สง่างามมาก มีข้าราชบริพารแห่แหนมาเหมือนขบวนพระราชา เราพบมาหลายแบบ พญานาคจำแลงกายเป็นงูตัวเล็กๆก็มี แปลงกายเป็นตาผ้าขาวก็มี เป็นผู้หญิงก็มี เป็นชาวบ้านธรรมดาก็มี แปลงร่างเป็นเสือก็มี และมีอีกหลายอย่าง และนี่เป็นเรื่องราวพญานาคจำแลง ในศรัทธาหลวงปู่ชอบฐานสโม ที่ทางรายการพญานาคนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ และวันนี้รายการพญานาคก็ขอให้บุญบารมีนาคราช ช่วยปกป้องคุ้มครอง และช่วยดลบันดาลสิ่งที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหวังให้สมดังใจหวังเถิดนะครับ วันนี้รายการพญานาคขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับเรื่องลี้ลับพญานาคครับ วันนี้รายการพญานาคสวัสดีครับผม